สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
5 เหตุผลว่าทำไมโรนัลโดย้ายกลับมายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด 1. สร้างตำนานในถิ่นกำเนิด นี่น่าจะเป็นเหตุผลที่ดีที่สุดของทั้งหมดที่กล่าวมา หากใครได้ติดตามข่าวของคริสเตียโน โรนัลโดเวลาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเห็นได้ว่าเขาเป็นนักฟุตบอลที่มีทัศนคติ ที่ดีกับปีศาจแดงมากๆ และเขามักจะพูดเสมอ หากเป็นไปได้เขาอยากกลับมายังแมนยูไนเต็ดอีกครั้ง นั่นเป็นการบอกแบบไกลๆว่าถ้าจะแขวนสตั๊ดในการเล่นอาชีพ ขอเลือกแมนยูไนเต็ด ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเขาและสาวกปีศาจแดงที่จะได้เห็นนักเตะที่เกิดจากสโมสรแห่งนี้มีชื่อเสียงระดับ world class กลับมาสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรอีกครั้งก่อนอำลาการค้าแข้ง มันจะเป็นภาพที่สวยงามอีกภาพที่แฟนปีศาจแดงจะไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน 2. ประเด็นเจ้าของทีมกับแฟนบอล สาวกปีศาจแดงต่างก็รู้กันดีว่าตระกูลเกลเซอร์เจ้าของทีมแมนยูไนเต็ดเริ่มเป็นที่ไม่พอใจแล้วกับแฟนบอลปีศาจแดงหลังจากเรื่องอื้อฉาวของวงการฟุตบอลเกี่ยวกับการจัดซุปเปอร์ลีกที่แมนยูเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องจนยูฟ่ามีคำขู่ว่าอาจจะตัดสิทธิ์ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทำให้แฟนบอลบางส่วนหรือเรียกว่าส่วนใหญ่ในอังกฤษเริ่มมีท่าทีไม่พอใจจนต้องหาทางรักษาสัมพันธภาพนี้ไว้ด้วยการให้งบซื้อนักเตะมาเสริมทีมจนคว้าตัวเจดอนซานโช ลาเฟวารานมาเสริมทัพในฤดูกาลนี้ การได้นักเตะเก่ากลับคืนสู่รังขึ้นมามุมมองที่แฟนบอลมีต่อเจ้าของทีมอาจเปลี่ยนไปก็ได้ บาดหมางเรื่องฟุตบอลก็ต้องแก้ไขด้วยนักฟุตบอล 3. ผีมีเงินจ่าย อย่างที่รู้กันคริสเตียโน โรนัลโดได้ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในทีมยูเว่ หากเขาก้าวขาออกจากถิ่นนี้จะมีสักกี่ทีมที่มีกำลังพอจะจ่ายค่าเหนื่อยแสนแพงของนักเตะรายนี้ได้ ฉะนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีกำลังพอที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับโรนัลโดได้อย่างแน่นอน มีหนำซ้ำการย้ายกลับมายังถิ่นที่เคยสร้างชื่อเสียงมีเหรือแฟนบอลจะไม่อยากซื้อเสื้อของดาวเตะรายนี้เก็บไว้สะสม ลองนึกภาพตามจ่ายค่าเหนื่อยแต่ได้ค่าเสื้อแถมมูลค่าของทีมก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นตามมีแต่ได้กับได้ฉะนั้นมาเถอะพี่จ่ายไหว 4. ความไม่สำเร็จในถิ่นม้าลาย จริงอยู่ที่คริสเตียโน โรนัลโดพายูเวนตุสคว้าแชมป์ลีกได้แต่แชมป์ที่เขาอยากจะก้าวไปคว้าในสีเสื้อของไอ้ม้าลายแทบจะไม่สามารถเอื้อมถึงได้เลยนี่เป็นเหตุผลหลักที่เขาไม่ต่อสัญญากับยูเว่แถมฤดูกาลล่าสุดก็พลาดแชมป์ลีกมาถึงตรงนี้เกิดคำถามแล้วว่ามาแล้วจะได้แชมป์หรือคำตอบของคำถามก็ต้องตอบว่ามันก็ไม่แน่เพราะด้วยขุมกำลังที่มีประสบการณ์ของเขาแถมยังมีความทรงจำที่เจ้าตัวพาทีมปีศาจแดงก้าวไปคว้าแชมป์รายการนี้มาแล้วจะเป็นอะไรในช่วงท้ายของอาชีพที่ได้พาทีมที่ทำให้แจ้งเกิดคว้าแชมป์รายการนี้อีกครั้ง มันน่าจะเป็นสิ่งที่สวยงามของโลกฟุตบอลไม่ใช่หรือ 5. ผีแดงมีขุมกำลังระดับแนวหน้า ในตอนนี้หากมองไปยังขุมกำลังของปีศาจแดงเมื่อเทียบกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกก็เรียกได้ว่าไม่น้อยหน้าใคร ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ แฟร์นันด์ เจดอน ซานโช พอล ป็อกบา ราเฟล วาราน หรือแม้แต่เอดิสัน คาวานี่ แถมยังมีศูนย์หน้าอนาคตของทีมอย่างเมสัน กรีนวูด การเข้ามาของโรนัลโดนอกจากจะได้เล่นกับนักเตะสายเลือดใหม่ปีศาจแดง ยังคอยเป็นพี่เลี้ยงแนะนำให้กับขุนพลหนุ่มของปีศาจแดงในอนาคตได้อีกด้วย ลองหลับตานึกภาพ บีบูโน่ ซานโช แรดฟอร์ด มีโรนัลโด มันคงเป็นความสุขของสาวกปีศาจแดงอย่างแน่แท้ โอเลกุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมเปิดเผยแล้วว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจเปลี่ยนตัวคริสเตียโน โรนัลโดและบรูโน่ แฟร์นันด์ออกเพื่อส่งเนมานยามาติดกับเจสซี่ลินการ์ดลงมาแทนในเกมที่บุกไปพ่ายยังบอย 2-1 แมตช์ดังกล่าวเป็นการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งก่อนเริ่มคอลูกหนังทั้งโลกเชื่อว่าปีศาจแดงจะคว้าชัยชนะได้แบบไม่ยากเพราะชื่อชั้นห่างกันมากเหลือเกิน แต่สุดท้ายเป็นเจ้าถิ่นที่ได้ประตูชัยในช่วงทดเจ็บจากส้มหล่นที่เจสซี่ลินการ์ดทำพลาดแบบไม่น่าเชื่อ จนทางโซชาโดนถล่มเละเพราะส่งเขาลงสนามมาแทนโรนัลโดนาทีที่ 72 นั่นเอง สำหรับการแข่งขันฟุตบอลการเปลี่ยนตัวผู้เล่นออกตอนประมาณนาทีที่ 70 ถือเป็นเรื่องธรรมดามากไม่ใช่หรือ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมทุกคนถึงมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้หลังจากที่ทีมแพ้ อย่าลืมว่าโรนัลโดกับบูโน่เพิ่งผ่านเกมยากๆกับนิวคาสเซิลมาเมื่อวันเสาร์ทำให้สภาพร่างกายไม่ฟิตเต็มร้อย แถมเมื่อวิเคราะห์จากสถานการณ์โดยรวม ทีมเรามีผู้เล่นน้อยกว่าประสบการณ์ของมาติดและพละกำลังอันเหลือล้นบวกกับความขยันของลินการ์ดจึงเป็นสิ่งที่ผมต้องการมากที่สุด โอเลกุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงชี้แจงกรณีถูกจับผิดว่าเล่นบอลกลัวแพ้เกินงามเมื่อเหลือผู้เล่น 10 คนในเกมพบยังบอยเบิร์นเมื่อวานนี้ ซึ่งสุดท้ายต่อให้ถอดตอนนี่ฟานเดอเบกออกจากแดนกลางและให้วารานมาอุดหลังบ้านบทสรุปก็แพ้อยู่ดี เบื้องหลังความปราชัยของปีศาจแดง 1-2 ในเกมเปิดหัวรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนส์ลีกโดยแม้ทีมขึ้นนำก่อน 1-0 แต่เขาลางไม่ดีขึ้นเมื่อแบ็คขวาอารอนวานบิซาก้าโดนไล่ออกนาทีที่ 35 เดือดร้อนทีมต้องเปลี่ยนเจดอนซานโชออกและให้เดียโก้ดาโลเสียบไปยืนกองหลังฝั่งขวาพร้อมปรับระบบเป็น 4-4-1 ต้นครึ่งหลังโซชาอยากรักษาสกอร์นำไปจนจบจึงถอดฟานเดอเบกออกและให้วารานลงแทนพร้อมระบบเปลี่ยนมาเป็น 5-3-1 ตั้งรับเต็มสูบแต่ทว่าด้วยโมเมนตัมที่เสียบวกความผิดพลาดส่วนบุคคลจึงกลับบ้านมือเปล่า ชาวเน็ตวิจารณ์โอเลกุนนาร์โซชาอย่างรุนแรงว่าเหมือนไร้อัตลักษณ์ เพราะใจไม่ถึงเสียทีร่ำเรียนมาจากปรมาจารย์เซอร์เล็กเฟอร์กูสัน เนื่องจากยอดคนแดนสกอตต่อให้เหลือ 10 คนก็พร้อมจะท้าแลกหมัด อย่างไรก็ตามบอสวัย 48 ปีชี้แจงว่าพอโดนบอมหนักท้ายครึ่งแรกเห็นท่าไม่ดีจึงต้อง play safe ไว้ก่อน ก็อย่างที่แฮร์รี่แม็กไกวร์กัปตันทีมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ว่าสัญญาณไม่ดีช่วง 5 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกที่เราโดนครอสบอลเข้าเขตโทษหนักๆเราก็ทราบแล้วว่าคู่แข่งต้องเอาตัวสูงๆลงมาบู๊ด้านหน้าแน่นอนดังนั้นเราจึงปรับตามน้ำเพื่อรับมือให้ดีขึ้น ส่วนตัวมองว่าราฟา วิกเตอร์และแฮร์รี่รับมือลูกโด่งได้ดี แน่นอนลูกแรกที่เราเสียเพราะบอลยิงฉลับจนเปลี่ยนทางแต่นอกเหนือจากนั้นเราเลือกทางที่ดีที่สุดเพื่อควบคุมสถานการณ์แล้ว แต่ทีมก็ควรเอาบอลไปทำประโยชน์ได้ดีกว่านี้บางทีเราควรวางกองกำลังกระจายตัวมากขึ้น แล้วดันมิดฟิลด์ให้ยืนสูงขึ้นสักคนเพื่อสนับสนุนโรนัลโดที่ยืนโดดเดี่ยวในแดนหน้า แมนยูในยุคโซชาเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนอกบ้านไม่ดีแพ้ถึง 4 จาก 6 เกมหลังสุดแล้ว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังถูกตั้งคำถามเรื่องโดนความสมบูรณ์ของขุมกำลังเกินพอดีย้อนเล่นงานตัวเอง ในเมื่อช้อยเลือกสรรล้นมือแต่กลับหาความกลมกล่อมไม่เจอ ซึ่งหากยังเสียเวลาไปมากกว่านี้อาจหมดโอกาสคุมทีมฉลองครบ 4 ปี โซชาคุมแมนยูตั้งแต่ธันวาคมปี 2018 มีโอกาสจับจ่ายไปแล้วมากถึง 6 ตลาดซื้อขาย 75% ของ 11 ตัวเลือกใช้งาน ล้วนอนุมัติดึงมาเองกับมือแต่กลายเป็นว่าไม่สามารถเอาตัวรอดจากสตาดิโอนวังสตอฟได้ ด้วยเหตุนี้เองโจโคนักวิเคราะห์แห่ง BT Sport จึงจี้ถามบอสวัย 48 ว่าต้องรออีกนานแค่ไหนจึงจะได้ขุมกำลังที่ดีที่สุดใช้งาน คุณลองมาที่รายชื่อมานั่งสำรองของโซชา เขาทำตัวไม่ถูกเหมือนมีทางเลือกมากแบบนั้นเพราะมันไม่ใช่แค่คริสเตียโนโรนัลโดที่ต้องส่งแข่ง แต่ยังมีนักเตะบางรายที่เคยมีเรื่องราวเมื่อไม่ถูกใช้งาน แมนยูลงสนามเมื่อคืนกับการเล่นหงอยๆซึ่งหากมีตัวเลือกมากขนาดนั้นแต่ทำทีมให้ลงตัวไม่ได้ก็ไม่รู้แล้วว่าเมื่อไหร่จะสำเร็จ ด้านพอสโคอดีตทีมเมทของโซชาออกโรงเตือนเพื่อนเก่าหากขุมกำลังสุดยอดในมือแต่ยังต้องถ่ายรูปประจำฤดูกาลหน้าสโมสร กับขวดน้ำและลูกฟุตบอลแทนที่จะเป็นถ้วยรางวัลบอสคนปัจจุบันก็ไร้ความชอบธรรมที่จะอยู่บนตำแหน่งต่อแล้ว แมนยูหงอยเหงามาตลอดช่วง 2-3 ปีหลังซึ่งโอเล่ปั้นขุมกำลังขึ้นมาเองเขาควรต้องมีรางวัลติดมือได้แล้ว ขุมกำลังใช้งานของพวก top four ไม่หนีกันมากความแตกต่างน่าจะเป็นความสำเร็จของผู้จัดการทีม ดังนั้นฤดูกาลนี้โอเล่ต้องมีแชมป์อะไรสักอย่าง ตั้งแต่โซชาคุมทีม full-time ค่าเฉลี่ยลงสนามและเปลี่ยนเป็นแต้ม มีแค่ 1.85 ต่างกับตอนรักษาการที่สูงถึง 2.32 ต่อเกม คริสเตียโน โรนัลโดดาวยิงซูเปอร์สตาร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทาบสถิติสูงสุดในการเล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกเรียบร้อย พร้อมทำสถิติน่าสนใจอีกหนึ่งรายการ ยอดกองหน้าชาวโปรตุเกสของปีศาจแดง ลงเล่นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นนัดที่ 177 หลังต้นสังกัดบุกไปพ่ายกับยังบอย 1-2 ในเกมรอบแบ่งกลุ่ม F นัดแรก นับเป็นการลงเล่นในถ้วยบิ๊กเอียร์มากที่สุดตลอดกาลเทียบเท่ากับอีเคคาซิยัสตำนานผู้รักษาประตูของเรอัลมาดริดโดย 177 เกมของโรนัลโดแบ่งเป็นการเล่นให้กับแมนยู 53 นัด เรอัลมาดริด 101 นัด และยูเวนตุส 23 นัด ส่วนอีก 3 อันดับรองลงมาประกอบด้วย ชาบี้ เอร์นันเดส 151 นัด เลโอเนล เมสซี่ 149 นัด และราอูล กอนซาเลส 142 นัด